สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศแคเรีย save ค่าไฟแค่ใช้แอร์แคเรียรถมือสองคุณภาพดีต้องที่ Cars 24
สวัสดีครับข่าวค่ำ Nightly News มาแล้วครับสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาวันนี้อยู่ด้วยกันนะครับคืนวันอังคารที่ 17 มกราคมเริ่มต้นมาดูความคืบหน้าเหตุเรือบรรทุกน้ำมันระเบิดที่จังหวัดสมุทรสงครามจนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย2ราย ล่าสุดนะครับไฟนั้นสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วนะครับขณะที่มีชาวบ้านที่ทยอยไปลงทะเบียนขอรับการเยียวยาครับ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 8 อำเภอเมืองสมุทรสงครามที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เรือบรรทุกน้ำมันระเบิดทยอยไปลงทะเบียนเพื่อขอรับการเยียวยาหนึ่งในชาวบ้านเล่าว่าขณะนี้หลังคาผนังและกระเบื้องของบ้านเสียหายจากแรงระเบิดซึ่งก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าหลังจากนี้ตัวบ้านจะทรุดหรือไม่ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบวางแนวทางช่วยเหลือรวมถึงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านด้วยเพราะว่าอู่ซ่อมเรืออยู่ใกล้เกินไปมีความเสี่ยงหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปชาวบ้านอาจจะได้รับผลกระทบหรือเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ขณะที่นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเผยว่าสามารถควบคุมเพลิงไหม้บนเรือสมุทรซี22ได้แล้วจนถึงตอนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ4รายสูญหาย5รายเสียชีวิต2รายส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน นอกจากนี้ได้ออกหนังสือคำสั่งระงับใช้เรือสมูทซี22ห้ามใช้เรืออู่เรือพร้อมเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อเท็จจริงในวันพรุ่งนี้ ส่วนกรณีที่ชาวบ้านร้องให้ตรวจสอบความปลอดภัยขณะนี้ก็เอาเรื่องเข้าไปพิจารณาแล้วและในวันพรุ่งนี้ทางจังหวัดจะเข้าไปสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบกว่า60หลังคาเรือนครับ ลูกศิษย์ครูบาไก่ไปร้องกับกองปราบขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและพฤติกรรมของครูบาไก่ด้วยครับ วันนี้นางสาววาสนาหรือว่าอิคคิวโยมอุปถากที่ออกมาแฉพฤติกรรมของครูบาไก่ได้นำพยานปากสำคัญรวม3คนเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและพฤติกรรมของครูบาไก่ประธานที่พักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวาบุรพารามในจังหวัดขอนแก่น โดยนำภาพถ่ายและคลิปรวมทั้งเอกสารการโอนเงินไปมอบให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ขณะที่ผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินก่อสร้างวัดป่าปฐมเทวาบุรพารามและตัวแทนคณะกรรมการชุดแรกที่ก่อตั้งวัดได้เข้ายื่นหนังสือกับสำนักพุทธจังหวัดขอนแก่นเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกรณีเรื่องทองคำหนัก188 บาทที่ชาวบ้านร่วมทำบุญมีการหล่อพระเรียบร้อยแล้วจำนวน64องค์และครูบาไก่ก็นำไปเก็บไว้แต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ใดคาดว่าน่าจะเก็บไว้ในตู้เซฟ อย่างไรก็ตามทางสำนักพุทธจะนำข้อมูลที่ได้ไปตรวจสอบนะครับผลสรุปจะออกมาเป็นอย่างไรทางคณะสงฆ์จะเป็นผู้พิจารณาดำเนินการตามระเบียบพระธรรมวินัยต่อไปครับ โลกโซเชียลแห่แชร์คลิปนี้นะครับเป็นนาทีชีวิตของสาวคนหนึ่งที่เดินข้ามถนนที่บางแสนแล้วมีรถกระบะแต่งซิ่งสาดโค้งมาหวิดจะชนเธอครับ นี่เป็นคลิปกล้องวงจรปิดนะครับจะเห็นสาวคนนี้ที่วิ่งข้ามถนนแล้วจะมีรถกระบะจากด้านซ้ายหมุนมาแบบนี้ครับคุณผู้ชม หวิดนะครับแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับเป็นนาทีชีวิต คือสาวคนนี้เธอไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งย่านแหลมแท่นบางแสนแล้วลุกไปเข้าห้องน้ำจังหวะที่ข้ามถนนก็เห็นรถกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็วก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้เธอก็รีบวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับเคราะห์ดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ ด้านผู้โพสต์ยังบอกด้วยว่ารถกระบะคันนี้ขับวนมาจุดเดิมอีกรอบแต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนคนขับที่สำคัญก็คือยังขับเร็วคล้ายกับเดิมอีกเธอก็เลยอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปช่วยดูแลสอดส่องกวดขันรถแต่งซิ่งที่ขับหวาดเสียวบริเวณริมหาดบางแสนหน่อยเนื่องจากมีคนไปนั่งไปพักผ่อนเป็นจำนวนมากอยากให้ดำเนินการจับกุมหรือยึดรถไปเลยก็ยิ่งดีครับ วันนี้ที่ประชุมครม.เงียบเหงานะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณลาป่วยครับแต่ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์เหมือนกับจะหลุดปากบอกว่าอ้าวพลเอกประวิตรไม่ได้ไปลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีเหรอ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ลาประชุมครม.นะครับคนใกล้ชิดบอกว่าพลเอกประวิตรลาป่วยเพราะมีอาการอ่อนเพลียแต่นายกบอกว่าพลเอกประวิตรลงพื้นที่ไปจังหวัดราชบุรีไม่ใช่เหรอก่อนที่จะพูดว่ามั้ง ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะครับว่าไม่ใช่ลาป่วยการเมืองเรื่องจดหมายใช่ไหมนายกไม่ตอบครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าพลเอกประวิตรไปพบกับนางสาวบุญยิ่งนิติกาญจนาสสพลังประชารัฐเขต2จังหวัดราชบุรีตั้งแต่เช้าแล้วซึ่งไปก่อนกำหนดการที่นายกจะลงพื้นที่ในวันที่ 19 มกราคมนี้ ส่วนกรณีที่พลเอกประวิตรลงพื้นที่ไปกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทย ซึ่งก็มีแนวโน้มสูงนะครับว่าร้อยเอกธรรมนัสจะ return กลับมาเข้าพรรคพลังประชารัฐ ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็โบกมือไม่ตอบคำถามอีกจังหวะนี้นะครับแล้วก็เดินขึ้นตึกไปทันที สำหรับการประชุมครม.วันนี้มีรัฐมนตรีที่ลาประชุมหลายคนเลยครับทั้งนายอนุทินชาญวิรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับ ด้านพลเอกประวิตรได้นำผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐมาแถลงนโยบายสู้ศึกเลือกตั้งด้วยนะครับพร้อมกับลั่นว่าตนเองพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้นำผู้บริหารพรรคแถลงเปิดนโยบายพรรคพลังประชารัฐที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งจำนวน 104 นโยบายครอบคลุม 16 ด้านชูนโยบายที่เป็นไฮไลท์เช่นบัตรประชารัฐเพิ่มเงินเพิ่มสวัสดิการแจกเงินคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ700 บาทต่อเดือนเป็นการสานต่อนโยบายสำหรับประชาชนไปใช้จ่ายในครัวเรือนขณะที่นโยบายด้านอื่นจะทยอยแถลงเป็นระยะระยะ ทั้งนี้หลังแถลงนโยบายพลเอกประวิตรก็ตอบคำถามนักข่าวถึงความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ว่าหากประชาชนให้โอกาสตนก็พร้อมและยืนยันว่าสามารถจับมือได้กับทุกพรรคตามนโยบายก้าวข้ามความขัดแย้งของพลังประชารัฐครับ หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตของประเทศญี่ปุ่นได้แชมป์เป็นพาสปอร์ตที่ทรงพลังที่สุดในโลกนะครับส่วนพาสปอร์ตของไทยอันดับที่ 68 เลยครับ โดยเกณฑ์ที่ใช้วัดพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลของโลกนะครับก็คือความสามารถในการเดินทางเข้าประเทศต่างๆทั่วโลกโดยไม่จำเป็นต้องใช้วีซ่าพาสปอร์ตของญี่ปุ่นมีความสามารถเข้าประเทศต่างๆโดยไม่ต้องขอวีซ่ามากถึง193ประเทศส่วนอันดับ2ตามมาติดๆนะครับสิงคโปร์กับเกาหลีใต้ครองอันดับร่วมกันเข้าได้192ประเทศ ขณะที่พาสปอร์ตของไทยรั้งอันดับที่68ของโลกเลยครับสามารถเดินทางเข้าประเทศต่างๆโดยไม่ต้องขอวีซ่า78ประเทศ อัฟกานิสถานเป็นอันดับสุดท้ายของโลกอันดับที่109เข้าได้เพียง27ประเทศเท่านั้นที่ไม่ต้องขอวีซ่านะครับ พักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าก็10 สตาร์บันเทิงติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
วันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีนในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา 22:30 น.เป็นต้นไปเริ่มตีซี้1 เมษายนแล้ว1วันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้10 นาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการทอล์กสร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาว ไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ทุกวันเสาร์ 17:30 น.เป็นต้นไป
สนับสนุนโดยดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้มาอัปเดตข่าวบันเทิงที่น่าสนใจกันค่ะ มีกันหลายข่าวเลยทีเดียว เริ่มต้นข่าวแรกของเราเรียกว่าเป็นข่าวช็อกเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งอัปเดตมาเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ เมื่อคุณแม่ลูกสามอย่างพอลล่าเทเลอร์นะคะ ได้ออกมาประกาศแยกทางกับสามี หลังใช้ชีวิตคู่กันมานานกว่า 12 ปีเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกของวงการบันเทิงนะคะ ที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยตกใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หลังนักแสดงสาวพอลล่าเทเลอร์ประกาศยุติชีวิตคู่กับสามีนักธุรกิจเอ็ดเวิร์ดแบตเทอรี่นะคะ หลังทั้งคู่แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันมานานกว่า 12 ปีค่ะ แล้วก็มีลูกๆที่น่ารักด้วยกันถึง 3 คน โดยพอลล่าได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวนี้ผ่านทาง IG Story นะคะ ข้อความนี้เลยค่ะบอกว่าวันนี้พอลล่าอยากจะบอกทุกคนว่าเอ็ดกับพอลล่าไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยามาสักระยะแล้วนะคะ แต่ความรักในความเป็นเพื่อนแล้วก็ความเป็นพ่อแม่ของเด็กๆนั้นยังคงอยู่ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราเสมอค่ะ ข่าวนี้มาต่อกันที่ดีเจมะตูมนะคะที่ได้ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจค่ะด้วยการวางแผนจับมิจฉาชีพนะคะพร้อมบอกด้วยว่าไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุค่ะ หลังจากมีคลิปแชร์สนั่นโซเชียลเลยนะคะเมื่อดีเจมะตูมเตชินวางแผนรวบมิจฉาชีพหลังมีผู้เสียหายติดต่อเข้ามาให้ช่วยเหลือค่ะเพราะว่าถูกนำชื่อของดีเจมะตูมเนี่ยไปแอบอ้างจนสูญเงินไปเกือบ8ล้านบาทนะคะล่าสุดดีเจมะตูมได้ออกมาเปิดใจบอกว่าอยากออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจค่ะว่าตนเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในขบวนการร่วมกันฉ้อโกงนะคะโดยวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในเหตุการณ์ด้วยยืนยันว่าไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุค่ะ
เรื่องนี้ตูมมั่นใจมาในความบริสุทธิ์ตัวเองมากตูมจะผิดเรื่องอะไรก็ได้แต่ตูมไม่มีวันเอาเงินแล้วโกงเงินคนตูมไม่ใช่เด็กแบบนี้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ใช่อะเราก็เลยโอเคมิจฉาชีพคนนี้เขาอยากเจอตูมอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตูมรู้ไงฉะนั้นตูมก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิและชื่อเสียงของตูมเหมือนกันการที่ตูมไม่ทำแบบนี้และใครจะรู้ว่ามันมีบุคคลแบบนี้ที่กระทำแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ถ้าตูมจะต้องโดนฟ้องหรือว่าต้องรับโทษจากเหตุการณ์ครั้งนี้เพราะตูมตามหาความยุติธรรมและตามทวงเงินให้กับผู้บริสุทธิ์ ไม่เป็นไรครับ
ส่วนข่าวนี้ทำเอาหลายคนอดหลับอดนอนเลยนะคะเพราะว่าตามสืบกันอยู่ว่าหนุ่มอักษรย่อบอใบไม้ที่แม่ดิวอริสราทิ้งบอมไว้เป็นใครนะคะล่าสุดแม่ดิวออกมาฟาดอีกรอบแล้วค่ะจะว่ายังไงไปชมกันเลยค่ะ ใส่เกียร์ออกตัวแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะหลังคุณแม่สุดแซ่บดิวอริสราออกมาเปิดโปงทิ้งบอมชุดใหญ่เลยค่ะแฉหนุ่มอักษรย่อบอใบไม้และครอบครัวรวยเพราะเปิดเว็บพนันนำซ้ำชอบแอบอ้างผู้มีอิทธิพลคนใหญ่คนโตนะคะล่าสุดสาวดิวก็ไม่มีแผ่วฟาดอีกครั้งค่ะด้วยการแชร์ข้อความต่อนะคะบอกว่าตอนนี้อีกฝ่ายปิดเว็บชั่วคราวปิด IG Facebook รูปในงานหายหมดเกลี้ยงค่ะไม่ผิดไม่ทำคงไม่ปิดไม่หนีฝากนักสืบโซเชียลแล้วก็ตำรวจไทยสุดเก่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ มาต่อที่สาวโดนัทมนัสนันนะคะที่เบรกงานในวงการไปสักพักใหญ่เลยทีเดียวจนสามีบอกว่ากลับไปทำงานได้แล้วเพราะว่าไม่ชินที่เห็นเธอว่างงานนานค่ะ ใช้ชีวิตคู่มาก็นานนะคะสำหรับคู่ของโดนัทมนัสนันกับสามีตามจำนงอาสาค่ะแต่ว่ากลับไร้วี่แววเรื่องทายาทนะคะแม้ก่อนหน้านี้จะแอบมีลุ้นเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นสาวโดนัทเบรกงานในวงการควงสามีไปเที่ยวกันหลายทริปเลยทีเดียวค่ะล่าสุดโดนัทก็ออกมาเปิดใจนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่สองคนกับสามีก็อบอุ่นแล้วถ้าลูกยังไม่มาก็เลี้ยงสุนัขไปก่อนค่ะและที่สำคัญตอนนี้คุณสามีไล่ให้โดนัทกลับไปทำงานนะคะเพราะว่าไม่ชินที่ภรรยาเนี่ยว่างงานเกินไปค่ะ
ก็ปีที่แล้วนะคะเป็นปีที่ไม่ได้รับงานแสดงเพิ่งกลับมาถ่ายช่วงแบบประมาณปลายปีเพราะว่าแบบมันเหมือนมันเหนื่อยมากกับการทำงานมาตลอดแล้วเราไม่ได้หยุดเลยอะค่ะแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่น Hangout ของโมโนนะคะเพราะว่าได้ทำงานกับนักแสดงที่โอ้โหเห็นรายชื่อตอนที่เขาติดต่อมาเราก็แบบเฮ้ยโปรเจกต์นี้มันต้องเล่นอะตอนนี้ก็คืออยู่บ้านนานจนสามีบอกว่าเธอช่วยออกไปทำงาน
สามีขับให้ไปทำงานเลย
ใช่คุณตามก็บอกว่าตามว่าเราต้องไปทำงานแล้วแหละใช่ก็เลยก็แปลว่าเขาโอเคแล้วคุยกันเรื่องแบบมี baby ว่าเราคงอาจจะแบบยังไม่อยากยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยก็เลยมีหมาเลี้ยงเขาเหมือนเป็นลูกชายอ่ะมันมาเติมเต็มนะสำหรับแบบชีวิตคู่สำหรับใครที่ยังไม่มีลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ปิดท้ายวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังตามหาเตาแก๊สไฟแรงๆในราคาเบาๆของแถมอีกมากมายเลยค่ะวันนี้เรามีมาฝากกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีเตาแก๊สสแตนเลสหัวคู่จากโฮเมกรุ่นดี 2018 2 หัวเตาทำเมนูพร้อมกันได้ 2 อย่าง หัวแรกเป็นหัวเตาเทอร์โบค่ะที่ทำเป็นผัดผักเต้าหู้ทอดใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแค่นี้เองค่ะ ก็สามารถทำเมนูทุกอย่างได้ง่าย ๆ แบบนี้ ส่วนอีกหัวหนึ่งนะคะ เป็นหัวเตาอินฟราเรดที่กำลังทำเมนูต้มไข่พะโล้หมูตุ๋นนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ รับประกันสินค้าให้ถึง 1 ปีเต็มค่ะ และโปรโมชั่นวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสั่งซื้อเตาแก๊สสแตนเลสหัวคู่โฮเมกรุ่นดี 2018 1 เตา รับเพิ่มไปเลยค่ะ กับเตาแก๊สสแตนเลสหัวเดี่ยวอีก 1 เตา และยังไม่พอนะคะ มีกระทะ non-stick ขนาด 32 เซนติเมตรให้อีก 1 ใบ แต่ยังไม่หมดค่ะ ตรงนี้เราแถมเพิ่มเป็นกล่องเก็บอาหารสแตนเลสพร้อมฝาปิดไปอีก 5 ใบ 5 ขนาด มูลค่าสินค้ารวมของแถมทั้งหมดปกติราคาอยู่ที่ 5,620 บาท แต่ทั้งหมดวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้น กดด่วนเลยนะคะที่ 02 100 7066 ค่ะ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะคะยังไงรีบโทรกันได้เลยค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดที่ดิฉันนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ช่วงนี้เหมือนว่าคนบันเทิงจะมีไปเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆเยอะพอสมควรนะครับและอีกหนึ่งข่าวที่วันนี้ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนพอเห็นแล้วก็คงช็อกเหมือนกันช่วงเย็นที่ผ่านมานี่ผมก็เพิ่งเห็นคุณพอลล่า
ค่ะ ค่ะ ใช่สดๆร้อนๆเลยค่ะเพิ่งอัปเดตใน
โอ้โห
IG
ครับ
แต่ว่าก็เข้าใจได้นะคะเรื่องของชีวิตคู่เนาะคนสองคนเขาอาจจะคุยกันลงตัวแล้วว่าหลังจากนี้ก็คืออยู่ในฐานะของคุณพ่อคุณแม่
อืม ครับ อืม
ดูแลลูกๆทั้ง3คนด้วยกันก็อาจจะมีความสุขกว่าค่ะ
อืม ครับยังไงก็ขอให้การดูแลลูกๆราบรื่นนะครับแล้วก็ยังไงเด็กๆก็สำคัญที่สุดอะเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วขอบคุณนะครับคุณทิชาครับ
นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญตลอด 24 ชั่วโมงเราจะคอยอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชราวันค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ